หมอเกศเตรียมชี้แจงหลังถูกตั้งคำถามเรื่องวุฒิการศึกษา ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย หรือหมอเกศว่าที่สวที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งสว เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้แจงถึงกรณีที่ถูกตั้งคำถามเรื่องวุฒิการศึกษา โดยระบุว่าเธอจะชี้แจงทั้งหมดหลังจากที่กกต.รับรองผลการเลือกตั้งแล้ว หมอเกศยืนยันว่า เธอไม่ได้ยอมรับข้อกล่าวหาแต่เธอนิ่งเพื่อมองคนได้กว้างและลึกขึ้น และกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งหมด เงียบไม่ใช่ยอมรับ แต่นิ่งเพื่อมองคนได้กว้างและลึกขึ้นเก็บข้อมูลเมื่อถึงเวลา ทุกอย่างจะปรากฏว่าใครคือของจริงหรือของปลอม การกระทำและคำพูดบ่งบอกนิสัยที่แท้จริง ปมด้อยทางจิตใจ และการแสวงหาผลประโยชน์ของตนเองแอบแฝง รวมถึงการใส่ร้ายป้ายสี โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อคนอื่น ต้องขออภัยรับผิดชอบในสิ่งที่ทำกันนะคะด้วยความเคารพ ขออนุญาตชี้แจงทั้งหมดหลังกกต.รับรอง ขอบพระคุณทุกท่านที่เชื่อมั่นและขอบคุณทุกกำลังใจ จากมิตรแท้สังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี เราไม่สามารถควบคุมคนไม่ดีได้ทั้งหมด แต่เราเลือกได้ว่าจะเป็นคนแบบไหนความจริงก็คือความจริง ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นในตัวหมอด้วยความจริงใจ ด้วยเกียรติและหัวใจที่ตั้งใจมาทำประโยชน์เพื่อประชาชน สังคมและเพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งสิ้น Advertisement ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ The truth is still the truth หมอเกศยืนยันความบริสุทธิ์ใจ หมอเกศยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำผิด และเธอมีหลักฐานที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเธอเธอขอให้ทุกคนรอฟังคำชี้แจงหลังจากที่กกต.รับรองผลการเลือกตั้งแล้ว ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นในตัวหมอด้วยความจริงใจด้วยเกียรติและหัวใจที่ตั้งใจมาทำประโยชน์ เพื่อประชาชนสังคม และเพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งสิ้น Advertisement ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ The truth is still the truth มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่หมอเกศออกมาโพสต์ชี้แจงมุมมองของชาวเน็ตต่างก็แตกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเชื่อว่าหมอเกศพูดความจริง และฝั่งหนึ่งก็ยังคงสงสัยในเรื่องวุฒิการศึกษาของเธอ มุมมองของชาวเน็ตฝั่งที่เชื่อหมอเกศ หมอเกศเป็นคนดี คงไม่โกหกหรอก รอฟังคำชี้แจงจากหมอเกศ เชื่อว่าหมอเกศจะชี้แจงทุกอย่างได้ มุมมองของชาวเน็ตฝั่งที่ยังคงสงสัย หมอเกศต้องชี้แจงให้ชัดเจน ยังไม่เชื่อจนกว่าจะมีหลักฐาน เรื่องวุฒิการศึกษานี้สำคัญมาก สรุป หมอเกศว่าที่ สว ที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง ได้ออกมาชี้แจงเรื่องวุฒิการศึกษาเธอยืนยันว่าจะชี้แจงทุกอย่าง หลังจากที่กกต.รับรองผลการเลือกตั้งแล้ว และเธอขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเธอ